อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านรวมท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเดิมวันนี้ดีใจ ได้เสือมาฝูงหนึ่ง ฮ่า ฮ่าหนูกวางเอลซิงอะไรวะเนี่ย คุณบุญศรีพี่บุญศรีสวัสดีครับพี่บุญศรีฐานเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ได้คิดเรื่องฐานกับผมเลยพี่โทรหาผมด้วยนะ เกินครับเกิน11ครับเสือ14ตัวนะครับ เสือเยอะ ตอนนี้บอกแล้ว
หลุดเฟรมไปเยอะ
มีขนมปูด้วยนะ
อ่า
ตั้งใจจะซื้อเสือให้ได้100ตัวไม่กระสิทธิ์ให้ได้100องค์นี่เห็นไหมเสือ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 หลวงพ่อวงเสือหลวงพ่อปานสู้ไม่ไหวมันหายากแต่เมื่อวานก็ซื้อไว้นะ <laughs> คุณแจสวินสวัสดีครับนี่ใครอยากดูหลวงพ่อดิ่งแชมป์โลก นี่เห็นไหม อุปชาดิ่งหรือพระครูวิบูลย์คณารักษ์ดิ่งนะครับวัดอุสภารามโอ้งามแต่กามาแล้วจ้า2 ล้านกว่า <laughs> บอกแล้วความอยากได้ไม่มีที่ขีดสุด2,200,000ซื้อ มีสวยกว่านี้เอามาซื้ออีกนะครับ อันนี้ ยานวิทยาคมคูณคูณจะคูณ คูณแล้วคูณอีกนะครับคูณแล้วคูณอีกนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับแม่ บ่อยากเว้าบ่อยากเว้า นับวะนับวะเขาเรียกว่านะวะนะครับ อันนี้หลวงพ่อเงิน15พิมพ์นิ้วจุดนิ้วจุดเป็นไงล่ะวิ่ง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  <laughs> นอนนั้นก็เสือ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  โอ้ยแดงเป็นเลือด เสือจ้าเสือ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  โอ้โหอะไรของมึงนี่ <laughs> สวยจริงเลย มันเป็นความสุขครับความชอบความสุขบอกแล้ว ตอนเด็กเสือกลำบากไม่มีตังค์ซื้อโตมามีฐานะซื้อแม่งหมดเลย นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผู้บ่าวไทยบ้านเฮาไทยบ้านเฮาก็กล่าวยืนยังเซจะเกเรได้ไงบ้านบนดอยสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ผมไปอุดหนุนลูกสาวอาจารย์สุดยอดครับแจ๋วเลยตะวันศรีรงค์สวัสดีครับคุณธนะสวัสดีครับ <coughs> เอ็มรูปรอสวัสดีครับ อ่ะ นะครับบอกแล้ว หลวงพ่อดิ่งหรือพระครูพิบูลคณารักษ์วัดอุสภารามหรือวัดบางวัวเจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกงผู้โด่งดังในอดีตดังถึงดังมากนะครับดังถึงดังมากนะครับ องค์นี้ไม่ธรรมดาแถวบางปะกงรู้กันดีนะครับ เอาอีเล่อีเล่โชว์ตัว อีเล่ เอาเฮ้ยอีเล่ อีเล่คว้าพระไปนะ นะครับ อีเจ้าเล่ อีล่อนเล่อีเจ้าเล่ เฮ้ย
วันนี้จะ
เฮ้ยคุณประเสริฐวาทินวิเศษนะ
อาจารย์เล่าให้ฟังนะเมื่อเช้าเป็นไงสุพรรณบุรีเป็นไงบ้างเมื่อเช้า
เมื่อเช้าไปสุพรรณบุรีครับไปดูหลวงพ่อเนียม <coughs> ไม่เนียมซะแล้วเนียม <laughs> ดูรูปในแท้แล้วดูตัวจริงสลบชัยที่โพวิตันดีนะครับ อ่ะคุณพันลบดีศรีสุขสวัสดีครับ นายเกษมพงศ์สวัสดีครับบัณฑิตสมศักดิ์สวัสดีครับประสิทธิ์ทองเชื้อสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะ คุณวสันต์ศรีสกุลโจ๊กเผือกมณีสวัสดีครับ คุณสุชาติหาดเจียงสวัสดีครับคุณสนอแป้นทองสวัสดีนะครับ เล่นพระแท้นะครับชีวิตมีความสุขสนุกสนานลื่นเริงบันเทิงจิต โอ้โหเพชรเม็ดโตจังเลย หลวงพ่อชอบโดดจัง อะไรเลอะวะเนี่ย กาววะ เหมือนมีกาวติดอยู่เนี่ย อะไรวะ ตรงพลาสติกตรงเนี้ย เป็นไปได้ไงวะ ก็แผ่นพลาสติกติดไว้ดิ อ๋อแผ่นพลาสติกติดไว้เพื่อกันไม่ให้ หน้าตลับเป็นรอย อ๋อเก่งเก่ง แจ๋ววะ ปักเข้าให้ ก่อนจากกัน คืนนั้นสองเรา แนบซบเศร้ามองคอพิ ลม หวานซึ่งกินใจ ชวนอย่าล้างเลยต้องดูทางฝั่งนี้จะชัด
เดี๋ยวกล้องเมื่อย
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ย สุดเกมนวลยั่วยั่วหรือไทย วันนี้ได้เสือ10 ตัวเลยครับใช่ครับบอกแล้วตั้งใจจะเก็บไว้ครบ100 ตัว มาจี้มา บยานเด้อ เป็นยังไงล่ะ
เพราะคุณวันนี้สภาพเกือบแชมป์เลย
อะไร
สภาพเกือบแชมป์เลย
พ่อดิ่งเหรอ
ทั้งพ่อดิ่งพ่อคูณเลย
พ่อดิ่งก็1 กับ 2อ่ะไม่มีหลุดแล้วกัน ซื้อไปซื้อไป ซื้อไปเรื่อยๆตามภาษาคน มีกำลังแต่ตอนนี้ อ่อนล้า <laughs> เป็นไงล่ะ แดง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  สีอย่างกับพิงโกนะครับสีอย่างกับพิงโก
วิธีเก็บพระที่ถูกต้อง
หลวงพ่อคูณพยานวิทยาคม นี่15ก็ไม่ธรรมดานะครับ นิ้วจุดนิ้วจุดนิ้วจุดนะครับนิ้วจุด นิ้วจุดบุรุษนิรนาม <laughs> มีโค้ดด้วยไม่อยากพูด เสือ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 11 ตัว นะครับอันนี้ไม่ใช่11นะครับ14โอ้โหมีทองเพียบเลย เตรียมทองซะตั้งหลายตัว แม่ถูกใจค่อยหลาย เทระเบิดเถิดเทิง เป็นภาพมันก็ดีอย่างนี้แหละได้ในสิ่งที่ตัวเองหวังได้ในสิ่งที่ตัวเองถูกใจ นะครับ
คนเก็บพระถูกทางก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะรับมาแต่ละคนแต่ละคน
ต่อไปเนี่ยจะไม่มี อะไรอ่ะ แหมรู้งี้เก็บไว้ซะให้เยอะๆก็ดี ทีนี้ละกูละ อีเล่ <laughs>
ลงขยะ
คุณอะไรเนี่ย ทองพันช่างสวัสดีครับ คุณชัยรัตน์สวัสดีครับ หลวงพ่อเสือปี2492ถ้าเป็นบล็อกตื้นเล่นอันหลายหมื่นครับ พระธิการเสือวัดไผ่สามกอบล็อกตื้นนะตัวหนังสือตื้นถ้าเป็นตัวหนังสือลึกนะหนาชัดๆก็เป็นบล็อกเสริมนะครับต้องตื้นๆมีเปิดกล่องแม่คืนนี้น่าจะมีนะยังไม่ได้กลับไปที่บ้านแต่เชื่อว่าจะมีพัสดุส่งมาทางไปรษณีย์นะครับน่าจะมีนะครับ น่าจะมีพัสดุเยอะพอสมควรอย่างน้อยก็หลายๆกล่องแหละ ผมก็ภาวนานะครับทุกๆกล่องที่เปิดขอให้แท้พอเปิดมาแล้วมันไม่แท้ก็แหมมันเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆเนาะ
อาจารย์เหรียญ
คุณบิ๊กรัตว่า
หลวงพ่อเทียนวัดป่าไก่ราคาแพง
เทียนปลาไก่แพงครับอันหนึ่งหลายแสนนะครับหลายแสน
กิ่งกิติโก
ลูกอ่ะลูกเอ้า
เนื้อนวะ
มานอนกอดดิกิโลโกเนี่ยนะวะถ้าไม่มีเลขก็หมื่นกว่าบาทถ้ามีเลขก็2 ถึง 3 หมื่นนะครับ เล่นมีเลขแพงนะครับถ้ามีเลขแพงเลยถ้าไม่มีเลขก็จะเบาหน่อยนะครับ
ปู่ไข่รุ่นสองอาจารย์ช่วงนี้ราคามาหรือยังฮะ
ไม่แพงนะไม่แพงไข่รุ่นสองนี่ไม่ทันหลวงพ่อไม่แพงทองคำก็5-6 หมื่นทองแดงก็พันกว่าบาทนะครับ
รูปหล่อพ่อเงินห้วยเขนอาจารย์มีเนื้อเงินป่ะครับ
มันเป็น
เนื้อเงิน
สำริดเงินครับไม่มีเงินสำริดเงิน
สมเด็จ118 118 ปีอะตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
118 ปีตอนนี้ก็ยังอยู่พันกว่าบาทครับ
จำนวนสร้างเสือพระองค์รุ่น6อาจารย์มีเยอะป่ะอาจารย์
37,029 ตัว
ครับตอนนี้ก็อยู่อาจารย์เกือบเป็นร้อยตัวแล้วนะ
ครับ 37,029 ตัว29 ตัวนั้นเป็นเงินนะครับ
ครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กระแสจะเงียบเหมือนจตุคามไหมครับอาจารย์
มันก็อยู่พอๆกันนะครับไม่เงียบไม่ดังไปได้เรื่อยๆไม่จี๊ดจ๊าดแต่ก็ไม่หวือหวา
น้องเบนซ์อัศวินเข้าชมเบนซ์อัศวินนี่พ่อแดง
ฮะ
สายน้องเบนซ์อัศวิน
อ๋อขอบคุณครับคุณเบนซ์อัศวินนี่หลวงพ่อแดงเยอะสวย
ลูกอมหลวงพ่อปานวัดตุ๊กตาอาจารย์
ลูกเป็นหมื่นครับแต่ผมดูไม่เป็นนะ
เหรียญไข่พ่อนุ้ยวัดม่วง
ครับ
สวยๆราคาเท่าไหร่ครับ
ก็เป็นแสนละมั่ง
คุณศิวัฒน์ส่งรูป สมเด็จมาให้ดูเดี๋ยวให้เขาเช็คอีกทีนะฮะ
ได้
หลวงปู่โทนวัดบูรพาอุบลเนื้อทองคำราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้ไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์โทนนี่ยังไม่รู้เลย
อยากทราบพระรอดครูบากองครับอาจารย์
ครูบากองแก้วไม่แพงไม่แพง
บากองแก้ว กิ่งกิติโกเนื้อนวะโคตรออกคำถามแล้วเนื้อทองแดงต่างกันเยอะไหมอาจารย์
ทองแดงไม่มีมีนวะอย่างเดียว
เนื้อเงิน เนื้อเงินด้วยนะมีบอก
เนื้อเงินสวยๆเป็นแสน
เป็นแสน เปิดโลกทองไอ้เละ เข้าหูเนี่ย เปิดโลกทองแดงปูดูอาจารย์สวยๆแพงไหม
เปิดโลกน่าจะอยู่สัก 3-4 หมื่นไวๆ
ราคาไปไวมากราคาไม่มีราคาเดินตลอด
ครับ
กิ่งฟ้าผ่า
บ่อะไร
กิ่งฟ้าผ่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ กิ่งน่าจะเป็นหลวงพ่อสุทัศน์ใช่ไหม
อ๋อกิ่งฟ้าผ่าน่าจะเป็นเจ้าคุณศรีประหยัดไม่แพงครับหลักพันกลาง
เสือโคร่งรุ่น3ราคาประมาณเท่าไหร่อาจารย์
รุ่นสามเป็นแสนครับ
สมเด็จ100 ปีราคาเท่าไหร่ครับ
100 ปีก็มีหลักหมื่นกลาง
กิ่ง ปรโมอาจารย์ไม่ใช่
กิ่งปูเริ่ม 5-6 หมื่นครับ
ท่านคล้ายหลังคูครับอาจารย์
หลังครูตอนนี้น่าจะอยู่สัก20,000 กว่า 30,000
หลวงพ่อดิ่งลงยามีกระไหลทองไหมอาจารย์
พระดิ่งลงยามีสวยๆอันหลายล้าน
เสือหลวงพ่อแม้นมีราคาหรือเปล่าครับพ่อแม้น
โอ้ไม่ทราบเลยไม่เคยเล่น
ลูกอมปวดทิมราคาอาจารย์
เป็นหมื่นครับ
เจ้าสัวรุ่นแจกกรรมการที่ปั๊มกอไก่2ตัวเล่นกันหรือเปล่าอาจารย์
ไม่รู้เลย
อาจารย์ครับนครปฐมมีของดีๆมากมายจะเข้าไปหาอาจารย์คุณเวชเซอร์วิส
มาเลยครับมาเลย
ช่วงนี้อาจารย์ยังประจำอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เดิน
ยังอยู่พันเมนทุกวันนะครับ
ครับถ้าไงมีอะไรติดต่อเข้ามาก่อน
ครับ
เดี๋ยวนี้กลับจากสุพรรณลูกค้าหลายสิบรายนั่งรออาจารย์นะ
<laughs>
แต่ก็ผ่านไปด้วยดีฮะใช้เวลาไม่นานในการดูพระ
ครับ พระแท้ดูง่ายดูไวครับ
สมเด็จวัดเสมียนนารี หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่เข็มไหมครับ
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลย เสือรุ่นหกครับรุ่นหก กะลาคูบานันตาก็หลักหมื่นนะหมื่นกว่า20,000
หลวงพ่อกลับกับหลวงปู่ทำไมเรียกแตกต่างกันครับ
ฮะ
เช่นหลวงพ่อสดหลวงปู่แหวน เขาว่าหลวงพ่อกับหลวงปู่อาจารย์เรียกอาจารย์พระ
มันอยู่ที่อายุไง
หลวงพ่อ ครับ
บางคนเนี่ยก็อย่างภาษาอีสานเนี่ยสายกรรมฐานจะเรียกพระอาจารย์นะ
ครับ
ถ้าอย่างสายใต้ก็จะเรียกท่านพ่อพ่อท่าน
ครับไอ้เหนือเรียกครูบา
สายเหนือก็เรียกครูบา
ครับ อาจารย์อนาคตหลวงพ่อฮัทนครสวรรค์เป็นไงอาจารย์
พ่อพันนครสวรรค์ดีครับเดินไปเรื่อยๆ
คุณนันทวัฒน์ส่งพ่อคงบางกระเพาะมาให้ดูอาจารย์ถ้าแท้จะขาย
ครับเดี๋ยวดูถ้าแท้ดูกันมันมีอยู่เจ้าส่งมาแท้อันเก๊อันเก๊จะขายบอกแท้ผมไม่ขายก็เลยบอกว่าแท้ซื้อเก๊ไม่ซื้อก็แค่นั้น
อาจารย์ลูกศิษย์ถามเกี่ยวกับเสือพระวงศ์มาเยอะมากนี่ถามว่าไล่ราคาพระวงศ์รุ่นแรกนี่ราคาเป็นไงอาจารย์
รุ่นแรก5-6 แสนแล้วครับผมไม่ได้เล่นเพราะว่าราคามันแพง
ครับรุ่นสองรุ่นสาม
ผมก็เล่นในพวกเนี้ย 4-5 หมื่น
ครับ
อันนั้นมันแพงเราเก็บเยอะขนาดนี้ไม่ไหว
รุ่นห้าอาจารย์ พ่อดิ่งรุ่นแรกรุ่นแรกมีเนื้ออะไรบ้างอาจารย์
มีทองแดงอย่างเดียวครับถ้าเงินก็เงินลงยา
กะลาคูบานันดาราคาพอเท่าไหร่
10,000 กว่าบาท20,000ครับ
สร้างเขื่อน7ชั้นราคาเท่าไหร่ครับ
2-3 หมื่นครับ
สมเด็จ100 ปีเสียนโตกดไม่เต็มพิมพ์ราคาเท่าไหร่ครับ
มันก็น่าจะหลายหมื่นแหละครับ
เนื้อว่าน97จานหลายพิมพ์
โนเยอะมากถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่สวยๆเป็นล้าน
เหรียญอาร์มหนุมานหลังจานปุทิมสร้างอะไรครับอาจารย์
ไม่เคยเห็นนะ
ครับ
ผู้ประหลาดประหลาดนี่ไม่เคยเห็น
ยอดธงอยุธยาชินเงิน
ไม่แพงแต่ถ้าเป็นวัดบางกระจะแพง
พระชัยเชียงแสนสิงห์สามอาจารย์นั่งห้อยขา
ไม่เป็น เล่นพระบูชา
รูปหล่อหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักราคาเท่าไหร่ครับ
10,000 กว่าบาท
ประคำมือหลวงปู่สุขเล่นหาเท่าไหร่อาจารย์
เป็นแสนครับ
ซุ้มกอหลวงปู่ทวดปี10ไกรทองมีสร้างหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเห็นนะ
โสธรคนตำรวจเล่นหากันกี่บาทต้องถามคุณแบงค์นครศรีต้องถามลูก
ทองคำเป็นแสนเงินเป็นหมื่นเอ้ยเงินเป็นพันหลายหลายพัน
เจ้าสัวสี่วัดกลางบางแก้วอาจารย์นี่มีราคาเริ่มขยับหรือยัง
อย่างก็หลักพันครับ
เก็บสะสมไว้ก่อนนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่
รูปถ่ายเจ้าคุณนอหนังไก่ข้างหลังจีวร
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเจ้าคุณนอนี่ยังไม่มีอะไรโหดร้าย
ปิดตาวัดพลาปี14หลวงปู่คุณปิกเสกปลุกเสก
ปิตาว่าอะไร
วัดพลาวัดพลานะ น้องก็พิมพ์วัดพลามาคุณดม น่าจะคำถามไม่ชัดเจน
เสยเดชสวัสดีเพื่อน
โกเล็กพ่อเงินปี06ทองคำราคาครับ
ทองคำน่าจะ300,000ครับ
ปิดตาปู่โต๊ะมหาเสน่ห์
มหาเสน่ห์น่าจะอยู่20,000 กว่า
ราคาไข่ลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซุ้มกอหลวงปู่ทวดปีอ๋อนี่คำถามเดิม เหรียญเจ้าคุณทักษิณ คณะสิทธิ์
หมื่นกว่าบาททักษิณคณิสร
ครับ ปิดตาหลวงพ่อทับพิมพ์ไม่แต่งราคาครับ
ผมซื้อ400,000ทับวานง
ช่วงนี้อาจารย์เดี๋ยวไงคำถามเกี่ยวกับพวกการส่งรูปพระทางไลน์เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้ายังไม่ได้ดูหรือยังไม่อ่านยังไงช่วยรบกวนโทรมาบอกอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
โทรมาได้เลยถ้าส่งรูปมาแล้วนะครับยังไม่ได้อ่านโทรมาแต่ผมหาให้ นะหรือถ้าอยู่ไกลก็ส่งพระมาเลยแท้ซื้อเก้คืน
เสือป่าขุบหลวงพ่อวง แล้วมีที่ไหนอีกกันคำว่าเสือป่าขุบ
เพราะวงมันเป็นโลหะครับเพราะปานแล้วเป็นเขี้ยวก็แค่นั้นนะครับ
พระแก้วมรกตบูชาหลวงพ่อฤาษีลิงดำรุ่นแรกราคาเท่าไหร่ครับ
น่าจะหลายหมื่นแล้วมั้งครับ
เปิดหน้ารุ่น6มีราคาไหมอาจารย์เดี๋ยวนี้
ไม่เดินรุ่นหกยังนิ่งอยู่
ครับ พระยังเยอะมาก แต่ตอนนี้ไอ้เล่เล่นผมตลอดเลยเนี่ยไอ้เล่จมูกเนี่ยนะ นี่อาจารย์นี่ครับทั้งตัวทั้งตัวทั้งนมเลยนะ หรือชาตรีอาจารย์พวกอะพระชาตรี
ชาตรีสวยๆ10,000 กว่าบาท
หรือพวกอีเนื้อเงินรุ่นแรกจะส่งให้อาจารย์ดูครับคุณสู่
ครับเดี๋ยวถ้าเจอก็คุยราคากันถ้าแท้
ครับ อาจารย์พ่อดิ่งลงยานี่เนื้อขอบข้างเลื่อยอะไรข้าง
ใช่ข้างเรื่อย แต่ไม่อยากให้หาเพราะว่าเล่นมาได้อันเดียว
ครับ เบอร์สวย
ฮัลโหลครับ ครับ หลวงพ่ออะไร พ่อแก้ววัดคือวันเหรอ ผมไม่อยากได้แล้วชื่ออะไรอะไร ชื่ออะไรอะไรพี่มันต้องดูลาย ชื่อยนต์ ฮะ ยศโอเคเดี๋ยวดูให้แต่บอกไว้ก่อนนะผิดหวังแน่นอน เออไม่ใช่หามา20 ปีแล้วยังไม่เคยเจอไง มันไม่แท้ง่ายไงถ้ามันแท้ก็ดีซื้อกันหลายๆล้าน พ่อเยียชัวร์ อ๋อพ่ออะไร ส่งหลวงพ่ออะไรนะ อ๋อเสือหลวงพ่อปานได้เดี๋ยวดูให้
รายชื่ออะไร
กราบเรียนด้วยความเคารพหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันสมเด็จวัดระฆังพระรอดพระนางพญาพระเบญจทั้งหลายแหล่เนี่ยผมสงสารครับสงสาร คือเจอเนี่ยพันลายก็เก๊1,200 ลาย
นี่เขาชื่ออะไรอาจารย์
คือถ้าแท้คุณก็ทั้งปี๊บทั้งกระสอบเอามาหอบเงินไป
เขาชื่ออะไรนะ
องค์หนึ่งก็20 ล้าน30 ล้าน ทีนี้มันเจอทีไรมันเก๊ทุกทีเก๊แล้วเข้าใจก็ดีเก๊แล้วโกรธกันก็เหนื่อย พระที่จะได้เงินง่ายๆกับปู่ทิมอย่างเงี้ยนะพ่อคูณอย่างเงี้ย นะ หรือไม่ก็เหรียญหลักๆทั่วๆไปยังหาง่ายกว่านะ
อาจารย์
เหรียญทวีลาภ
พ่อ
หลักพัน
โตวัดบางกะทิงอาจารย์พุทธคุณทางไหนอาจารย์
โอ้คงกระพันอย่างเดียวเลยเหนียวแน่น
กิ่งปู่แหวนปี17
ไม่แพงกิ่งปูแหวน17ก็อยู่ประมาณสัก10,000 กว่าบาท
กับเหรียญพ่อเงินปี15ไอ้โทษนะรูปหล่อพ่อเงินปี15หลังเลข2เลข2
เลขสองรุ่นหลังไม่แพงหลักพัน
เสือโคร่งรุ่น6อาจารย์ราคาเท่าไหร่อาจารย์
ก็3-4 หมื่นนะครับผมรับซื้ออยู่แล้ว
โสธรปี09เนื้อเงินกระไหลทองลงยาแดงเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณสัก25,000
เหรียญหลวงพ่อโอภาสีรุ่นแรกราคา
ฮะ
ไอ้เล่เล่นหู
ไอ้เล
โอภาสีอ่ะ
่ โอสีรุ่นแรกหลายแสนครับ
อาจารย์ ต้องดำๆหน่อยกัน ดอกจำปีงาแกะหลวงพ่อสดอาจารย์
ก็10,000 กว่าบาท
อนาคตบางพรมปี09จะเป็นไงอาจารย์
หลายแสนนะ เป็นพระที่เขาเล่นกัน
คน
ว่าไงทิศ
อาจารย์ส่งปิดตาปู่ไข่ไปองค์นึงอ่ะ
ปูไข่หรือไข่หลวงปู่
ไข่หลวงปู่วัน
ไม่แท้
จบข่าว
โอเค
ปู่เทพปี16อาจารย์
ปู่เทศ ยังอยู่เว้ยปู่เทศ20,000 กว่าครับ
พ่อแดงน้ำสอครับ
แดงแหลมสออยู่ประมาณ20,000ได้
ปิดตาพ่อพร้อมพิมพ์หูกระต่าย
พ่อพอหมูก็ตายพวกนี้10,000 กว่าบาทมั้ง
วัดศรีละขันธ์ เล่นหาเลยอาจารย์
ไม่ work เลยศิลขันธ์ ศิลขันธ์โทรมาเงียบ
เหรียญพ่อลูกไข่พ่อไปรุ่น2ราคาครับปัจจุบัน
เพราะไปมันน่าจะ10,000 กว่าบาทแล้วมั้ง
รูปหล่อชัยวัฒน์พ่อสุทธิวัดหนองหวาย
พ่อสุดเรื่องหนองหวายพวกนี้เล่นหลักหมื่นกลางนะแต่ผมดูไม่เป็นนะ
ครับ หมาล่าปู่ศรีอาจารย์
มหาลาภปู่ศรีก็ประมาณ10,000
เก๋ดีน่าดูนะ
ใช่เก๊ถึงชีวิต
พระชัยเฉลิมพลวัดสุทัศน์อาจารย์เนื้อสำริดมีไหมครับอาจารย์
พระชัยเฉลิมพลมีดิ องค์หนึ่งก็หลายหมื่นเล่ไม่เอา
ปิดตาหลวงพ่อดำ
พระกุฏิ
วัดกุฏิสี่ภู
สี่ภูก็ประมาณ50,000
พุทธคุณมีท่านไหนอาจารย์
เหนียวอยู่ยงคงกระพัน
ฟ้าผ่าพ่อพรหมครับ
10,000 กว่าบาทครับ
ลูกอมหลวงพ่อทับวัดทองเท่าไหร่อาจารย์
ลูกอมเนี่ย
ครับลูกอม
ผมซื้อล้านหนึ่งอ่ะ
มาเป็น กุรุกุรุวันนี้ยังหาแท้ไม่ได้อาจารย์นะ
ก็ไม่เป็นไรถ้ามีก็ล้านหนึ่งเอามา
หลวงปู่นอกปู่นาคหลวงปู่ทิมหลวงวัดระฆังเก็บตัวไหนดีอาจารย์ เคซีคิม
หลวงพ่อไหน
ลิม ปู่นาคปู่ทิมวัดระฆังเก็บตัวไหนดี
เก็บปุถิมะ
<laughs> ลูกอมเมกสิทธิ์วัดอรุณราคาเท่าไหร่ครับ
ว่ารุนไม่แพงถ้าว่านงแพง
เหรียญเสียมาปู่ทวดรุ่นชนะชนนะ
ไม่รู้เลยพวกนี้ไม่เป็น
รูปหล่อหลวงพ่อสุวัตเล่นหาหรือครับครับหลวงพ่อสุวัต
ไม่เป็นเลยไม่รู้จักด้วย
เหรียญหลวงพ่อทองมาปี18
18ทองแดงก็หลายพันถ้าเงินหลายหมื่น
ปิดตาปู่จีนวัดท่าลาด
พิมพ์อะไรอ่ะ
ไม่บอกพิมพ์ราคาเท่าไหร่อย่างเดียว
เป็นแสนแหละแต่ถ้าแข้งหมอนเป็นล้าน
จตุคามเหนือดวงวัดพุทธไทยสวรรค์เนื้อตะกั่วอาจารย์
หลายพัน
เหรียญพระพุทธวิริกรวัดสัตนาค
ก็หลักแสนต้นๆ
ราชบุรี เหรียญกระปีมลึกมากนะ2458เลย
2458ใช่เหรียญงานศพ
ครับ
เป็นแสน อะไรลูก
เล่น พ่อแฉ่งรุ่น2อาจารย์ พ่อแฉ่ง
ไม่รู้เป็นแบบไหนรุ่นสองก็แข่ง
ไม่เล่นเวลาก็เล่นกับผมนั่นนะ ว้าย จำไป คุณปีชามีบุทิม17เอามาให้ดูฮะ
ติดมาเลยครับวันนี้ดูเขาหลายองค์แล้วเขาไม่ขาย
ปากน้ำหลังพ่อสำเภาเล่น รุ่น 4
ปอลำเพาก็เล่นนะครับแต่ว่าต้องเห็นนะ
สวยๆก็หมื่นต้นๆถึงหมื่นไปเลย ทำไมไม่เอาใครวะกิ่งสาสมัยหลวงปู่แหวนปี26
ไม่แพงไม่แพง
20 พระยอดขุนพลกู่เต่าทุเรียนเนื้อดินแพงไหมครับอาจารย์
ไม่แพงเตาทุเรียนไม่แพง
เล่เอาอะไร มันรักผมเหลือเกินนะ
<coughs>
ทั้งเกาหูเข้าหมู
อีกสัก5คำถามแล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปเจอที่บ้าน จะได้ให้น้องทิพย์มาช่วยเปิดกล่องนะครับ
ตะกรุดหลวงพ่อพิจันทร์
ตะกรุดหลวงพ่อพิษเป็นแสนครับสุริยันนะครับสวัสดีครับวันตีครับ
เดี๋ยว ไอ้เล่นผมเนี่ย
คุณเต้ากทมสวัสดีครับปิตาพ่อเริ่มหน้าท่อมไม่รู้จักเลยนี่ สวัสดีนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อพิษเป็นแสนครับ ตีทัศน์นะครับขี้ตาสีชายใหญ่พ่อเงินผมซื้อ 2-3 ล้าน
ไม่เอาเลยเอาหัวผมอย่างเดียวเลย
เสาชาลีบุญเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่น2โอ้ไม่รู้ราคาเลย กีกี้สวัสดีครับอภิชัยสวัสดีครับ คุณเจ้าคุณนอรุ่นไหนน่าเล่นจริงๆเล่นได้ทุกรุ่นแต่ยังไม่รุนแรงมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคืนนี้เจอกันดีกว่านะโอเคสวัสดีครับ